กระตุกกระตุกจังเลย มันกระตุกจังเลยอ่ะกระตุกกระตุกมาก เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่น
The Ghost. ผี
<laughs> ก็ตามนั้นนะครับก็ เริ่มเลยผมไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนนะ มาเล่นไงวะเนี่ย ออนไลน์ room name อ่ะ <laughs> นี่แหละชื่อ room เข้าเกมไป ที่ไหนอะ ที่นี่มันที่ไหนอะ ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย ฉันไม่สามารถอยู่คนเดียวได้นะ พวกนายต้องช่วยฉัน แล้วใครเข้ามาตั้งนาน อาโล ว่ารถมึงโทรมขนาดนี้เลยเหรอ โรงพยาบาลใหม่อ่ะ ไป รีดบลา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 นั่นแหละครับท่านผู้ชมตามนั้น มืดจังเลยอ่ะมืดขออนุญาตเพิ่มแสงนะท่านผู้ชม มันมืดเกินไป ลุกนั่ง ฮัลโหลไม่มีใครอยู่เลยอะไรอ่ะ กะโหลกใครวะ ท่านผู้ชมนี่กะโหลกใครอ่ะ กะโหลกใคร อ๋อเข้าไม่ได้ กะโหลกใครวะ เอาเนี่ยอะไรอ่ะ ใช่ เชี่ยพ่อมึงตายไอสัตว์ก็ตกใจเย็ดแม่ ลดเสียง โอ้ หัวใจจะวายไอ้เชี่ยดิ น้ำมอร์ Jesus แบบกว้างชิบหาย ให้ตายเถอะซาร่า ทางออกไปทางไหนวะ ทางออกทางนี้ ไม่ใช่อ่ะ ผมจะเอาหน้าออกห่างจากจอ อุ้ย ใครเป็นเมนอะ <laughs> เข้าได้ไหม มืดจังเลย หมีนเท็ดดี้แบน ไม่มีอะไรเลยเหรอ ให้หมีเชี่ยนี่ เสียงอะไร เห็นหุ่นนั้นไหม กูกลัวหุ่น เอาละครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับบาย ไปจริงแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยกูไปละ <laughs> อีได้